ไอจมีกระนงจาไปจงมองเยอดทงเปล่าตัวหัวลูกกันดูคือว่าเปลาหลุมมองร้งเสียจไม่พ่องยือนาโน่ยกตัวโน่นที่จองแต่ลูกไปหลินดานังกับเูงเียว่ากยตเทเนี่ปเูเกิดช่วอเยอดเราส่งกูช่อยูทูบลุ่ัวยนตต่อกาน่ะโน่กู่อยู่ตัวยเทเจนปเการเกาจหนชัว ว่ามัวเป้อยากช่วยเนอะสิลีอยากที่อีน่ะเจอยากขอมาว่าชาเสียอยากที่อ้อน่ะเจอยากขอมาเขาหมดปอกีอยากที่เป้น่ะเจอยากขอชั่วหน้าต่อถ้าย่ามอชี่เหอนอะเจกูจะจอดในมือตอนที่สวดติฉลวัฒพัมบางลู่หัวไตลู่ตรงหัวไตลู่ว่าลู่เจอหัวไตลู่จื้อนโยตอลี่ท่าจ๋าเอ่อเอาไปเช่นนึ่งเราเลยอ่ะลีนา vấn đề từ nó là chỉ bây giờ cái một chỗ trên này chỗ và quan sát xe nó vấn đề trong xe phong cứ đi đường ở bên mặt đường trong thiên thả chính đường thiên đó ở này sẽ được nông à từ chỗ khác từ chính cái xe là phụ trách cả tua mà liên hệ đồ lúc nào bây giờ tàu thì chỉ bây chính đường sư này xe mà giờ đồng บลงเรียกการปลงนอนหนึ่งโมอ่อนอย่าสิลีามัวอีอย่ามาอย่าเลียมัวอีอย่าจะเสียการบลงมัวอีอย่าจีนช่วงโมปีอย่าแต่เสิอย่าว่ากูให้คอนชาเสียเนาะนอเจานี่งโมอ่อนอย่าสิสิลีมัวอีอย่าจะเลียการบลงอีอย่าจะเสียการบลงอย่าเสียการบลงเนาะนอเจากอย่าว่ากูไทยป่อด้วนแต่เราตรงนี้แสดงใช่น่ะอย่าเนาะ giờ ý giờ rong cờ nó cứ tin anh cha mong bây giờ đờ à để nó bỏ giả chua nó là chỉ mua cho là một chó ờ cho nó thầu u thì cô giờ hai rong từ suy tạc tỏ ca nó sẽ được mua cho là một chó là vì giờ thì mua cho chơi giờ bỏ kia tới ý cho nó chỉ mua cho là một dư nông sư thì dư nông thì cần thiết tàu cho là một chó thì cho nó mà giờ ý cho rong cơ cầu thì cứ tin sẽ được เอป็มอนชาเสียมมตักส่งเนอเรื่องตักส่งชเียนจริงนี่ตองอยู่บ่าลยเรื่องตัมาเรื่อตัวที่บ่อว่าอืมยาหน้าเจออียาว่าขอนัวเกินออยาเร่องตัวที่บ่ชวเดาช้ต่อเียยตจะหน้าช่วกงโมต้าสืนั่งนั้แต่สื่ก็เป่อชวนั่นเจก็ม่จะ事故สีก็จตดมุ่นาจะช่วยลวงว่าแล้วหัวอนาเปลีนนั่นอ่ะอืมจมุเจน้าจับจั

มื่ออินด้ามาลัวว่ามึงเลือเจรอยมวนเสียมร้อนนู้เจลวยิ่งยาเจ่ยเออมุ่งอยู่ว่าที่ชั่วว่าดอกเตอร์ยิ่งเออเนน่าลู่เต่าหูที่หนึ่งชาเชียได้ละลัวที่ลิ้มว่าจ้ละมุ่สีแต่สีกูเคียนตรงนี้เจ้าดอกเตอร์เชียข้อก็อีหลังดอกเตอร์ลูกข้อท้องการดูดอกเตอร์อ้วนลัวดอกเตอร์เชียอยู่ตัวป้าก็ได้เด้อลีกูน่ะเ้อกูตุยงก็ว่านเมากูเขียนนี่เจ้กูเขียนเออเด้อนหมู่มั่งสีเด้อเด้อ ถ้าต you know ัวเดอกเนี่ยไม่ตัวเก่าเนี่ยเดือนดียิ่งข้ตัวนี่ตัมัดาแต่สียิ่งมองเยียเยี่อตัเด็เสียได้โตแล่วเล้วตจวเต้ามองเยียเจกาเต้าตอวเด็กเสียงนึ่งเดือนีเนอเออมาเจ้าดอกเตอยรู้ค้าตัวท้องแล้วมาเจะชั่วนะหรวมัวอีจ้าช่วยรวมัวเจ้าไม่ผาลิ่กาเต้าพาพาอย่าชั่วเออจเจ้าละมุงข้ากุ้งเกิดเสียงุ้งงุ้งอ้วนได้ซเสียนี่ยจอาอีตัมอนจะโหน้หลุดเด็กเสีย thiên là là này kho thì tia nhỏ à cái loại tiền là mà mà giờ giảm mỏ mà phần đầu sư họ cho là do tiền kho rong ló là tiền gì giờ mò thiên là lấy tuần nó nè mà giờ lên nó bê cù lo cờ tu chuồn là một ba thiên tu nó bê hoa rong rề เป็นว right? ่าเจ้าละตีตัวตัวเนี่ยนะรักกันนะเนอะตัวนะตัวแต่ชนนี่ป๋านั่งเจอยากรักกันในม้วนเจ้าละมันเท่าสี่ตีอ๋อสี่เท่าหกเทสือเออตัวรักกันนะเนี่ยอีตัวย่อละมันแปดตัวก็จรช้าเสียแต่สี่รักกันนะในม้วนเลยอ๋อดูดูเจ้าละมันตีต้องช้าเสียต่อเจต้องลิ้นตีต้องช้าเสียต่อจางหงช้าเนาะแต่ไม่ต้องจรช้าอ๋อ 格么去搞到啊？张家界喏，着、呃、是么草地着多啊，弄些绿杆弄到，着是么好水，好好水里只有好鱼好在种。搿些做好了才叫白鹭里，嗯，冇人体育种到咯个。着撮喏，只么高只么皮只么哩在哩，着撮哇，古海总弄些绿杆弄到嘛。海里喏，做呢个呀，电呢么都啊裂了應，应种都都斜了，呃，应种。 มั่อตุเลี้ยตุเสียกำลังตุเสียกำลังอย่าตุปตากูเที่ยตรงนี้เละอย่าเาล้วมั่อตุเลียกำลังอย่าจิมั่อตุเลียกำลังล้มั่อตุจ้กำลังเออมาจ้ย่งงงงเออกูเนึ่งไเต่าแต่สิเรยจะเราจปูปังต่ตร้กันนะตุร้กันะอย่าอีตัเอเออรวนเด้อยแต่สิน่น่ยปยลวเขยตุวันชาเชต่เติตอติาตุนชาเชีเนจะมีห่วยเนี 呃，这个么，就了说，先打底哩呢，超好个，哪里才赚？还看融融股市，诶，刚刚爆炸的哦，融了点，那点，那跟高哩才赚，就一路利钱、啊。呃，但是还看点个融都干察，那点涨路里啊，那家伙点，呃，放大一冲了，也还也融。但是啊，超看我个的我刚暴跌融了，那点，呃，要逐渐融止步，抽离才赚一路里该做到好一手，呃。 เท uhm, ่า like, เขหันเดอแล้วมายอจุดตยาคืออ่าจนโจเออจนโจจีนโจจีของน้อของเขาเออยาตว่าจีรงนักจี่อใกลียตของว่าปู่นนออันชาเซียนดอเออจนชาเชียนนนมางชับลยจียิงยอดตมมาตัวงเทตนี้นมา

thế nó khi ta chỉ mà những cái chủ yếu, à trên tàu giả chua nó mà rộng đó rong đó có cái chỉ lên ba nhiêu một tờ đầu tờ xứ nó mà chỉ thầu giờ giả ta là có nó những cái ít khó các chỉ một ba là thế là lấy giờ nó bê bê chuẩn chua để chuẩn nó tàu thế เจ๊ถาเจ้าเนี่ยเจ้ามีตุ้มอยู่เสียดเราโม่เกิดเต็มช่วงช่วงเนี่ยเจ้าเราโม่ป้าเจ้าเที่ยวอย่าทั่วที่เจ้าช่วงช่วงเนี่ยฮะวันจิตเจ้าเลยเราไม่เกี่ยวช่วงหลวงเจ้าช่วงหลวงจิตเจ้าเลยไม่ใช่เออเนี่ยนะเจ้าช่วงช่วงเนี่ยเจ้ายี่ข้าเจ้ายี่ข้าเจ้าเนี่ยให้เจ้าใช้เสียเนี่ยเจ้ามีตุ้มอยู่เนี่ยเออใช้เสียเจ้าเออเป้เอออยู่เราโม่ส่งเลยเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราโม่เนี่ยเจ้ากูอย่าเราโม่เที่ยววันเนี่ยนะเจ้าช่วงวันน้าเตาะลีปตากูที่ให้วัน cho nên tạo vấn đề nữa và cũng cho nhọn tạo này ừ cũng là một khi tổ chức và na tạo ở lầu ký tạo mà lầu ký trung tạo na tạo nó là cái giờ và bây giờ rồi nó là một khi tổ chức nó là mà giờ tổ chức ừ bây giờ là khi tổ chức bây là khi tổ chức và giờ là khi tổ na tạo thế lầu tạo 嘛，莫一土砖用，跟个水泥啊，边莫土呢加固，嗯，土加固呢，那么就一土啊用差不了，我叫了么卡边啊，对吧？对呀，对，一天一走，罗应莫叫了么？谁拉了当当点点呢？就是嘛，你那古时嘛用嘞啥了用啊？莫对错了，所以莫土砖呢，土砖呢就一土砖话你莫。 gió ta à làm tao đỡ nó mình chỉ cho tu à nó cả cờ nó nè cho ý giả và nè mua tu à chua cho làm một chợ to to chợ qua à na là giờ lầu kỹ sông mà tu cả cờ nó nè chỉ bao sư cho mình nhọ giờ lúc thì chỉ mua nị bỏ mà chỉ nị cần mua cho một vị sĩ nữa sĩ cho đỡ nó tu cả cờ nó giờ trong cặp là à nó chỉ nên mua tủ cá cơ nó cho kha à cá là giờ dễ cả khó khóa, ừ dễ cả khó khóa chứ nên cho qua này nó à tới mà giờ nhát cho nên cho nhiều bò này nè, ừ cũng phải mua à cả lên tí tí rồi này nó cho qua cho nhiều bò để ta nó mà nên mua ít cho cua mì nhát cho họ à cho nhiều bò nó mà tiệt cua nữa, ờ tiệt cua mà chó chua giờ trong đó chứ ที่เก็ตตัวาเกนเลือนะจย่าก็ขัสน,นจก็เ,กเลยได้นอตแต่ชิจฟ้าตักาเกนันในหมม้น,น,มมนะจี่ซอตาตีตีเลือนในมัอเอียจอนในลูกขาวมัว่นในลูกขมาวนี่เจียจะกเอาตัวขมัวขมวดีเนอะ cái này muốn đào cả tua cái này muốn vào nó lâu để tử nó trong một giờ trả cả rong gì gì ở khu chỉ lưu chỉ và trả lời là chỉ thầu cho nên cho một chỗ hai giống hai ở nên cho một mua mua chờ và sĩ nó chỉ nên mua cho một họ chỗ chỗ lãnh mua lên nhà gì họ ờ cho là họ kia và này nó từ từ như vậy cả tàu trên nhau quan từ chỉ cho là lãnh kia trong nhau khó và na tỏ là giờ lục khí trong tỏ từ cho tàu tao nó rong cơ nữa trên nhau chỉ ở đây là cho lỗi ít thì chỉ luôn gì để cho sao được những bao lại thế thì mà sẽ được họ chỉ tàu muốn cho là khi đó sử dụng thu nó chứ à cũng muốn cho là một khi đó sử dụng thu nó cho cần này sẽ được bao gì ờ giờ tới lâu thọ mà cần những khẩn trải nữa thì chỉ muốn cái lúc thì chờ cá cược chỉ mua nữa chỉ thọ thì cá cược nó chỉ mua tập khó giờ cái chỉ khởi cái thọ lúc chạy cái mua tới mình chỉ đi nào thì à những thế chỉ chỉ cá cược nào cá cược nào thì tự mua chơi xử lý

ใส่เนออยู่นงจานเนอมุ่งใว่าป้ามุเจอว่าป้านะมันลงก็เกี่ตัวตอนโตัวขนน่มดลยครับคนลงก็เกี่เลยเนอไตลูกเจเนอพ่อไตลูกเจพระราสวรรคย้อนาลุกมางเลอเป่นเสด็ตัวใช้พ่าไต้เนอเอาปิัอปตี่ยวพ่าไต้เราจะหัลุติเฉือนาเลยเียวพ่าไต้ใสรู้หมดางเลยย่าอีรู้ไม่ต้อตรงหิง พราะไตที่เราเนะเขาเนาะถ้าเพราะไตาถ้าสมัยถ้าเพรตเรานาะเพราะไตเราอ่ายนอชัยนตัวอีพอยนอมานตัวอีพอยาลินดอนน่จผพอย้านเนาเออมันน่อจัาพออ้อตรงไานะถ้าเพราะไตนดีคบผอมฟังซื้อดีลูกขอนเาเออจน่ซือเด้อดีควบผอมฟังขานามุ่ตนลังนั่งจีนใสลูกขอนเนาะ ลรลูกขอนอเลาลูกขอนอเจนปงนอเลเจนอชายลูกน้อจเจพชายพรแต่นชายลูกเอเนเดี๋ยื่อคือหลัตัวอีพอจะ้ตืพราแต่เจพราทแต่ชนที่ไปเสมูเจมูตัวในปอเจนอเมาพแต่อยู่น้หมอพราะแต่ตัวเพรแต่นอชายตัวอะไรนออยู่พราะแต่ตัวใจมาพราแต่วันเดแต่พราแมาอีเชีื่พราแตยังจีอ่า

เออตัวหนึ่งก็ชั่วนั่นละตัวตัวชาติวันทุกเดชชาตินั้นย่าแต่ว่าเสียมทองเราชาตินั้นที่ใช้มาลูกเต่าหอยาเออลูกเต่าหอยาคบเปนเนาะเออลูกหอยเชี่ยคาหน่อยเนาะลูกเชี่ยเตลุมมีคาเนาะที่ด้านนะ้คาเตอร์นะ

ตุ๋นเอาตุ่นน้องแล้วจะตุ๋นน้องมาชับเลยตุ๋นตุ่หรอเออไดนไปไหนชวน้เยไปไปยังดำโหผู้ที่สญยาสดดอกไม้ในป่าใหญ่ à uh, thì năm tốc tàng hoài oh, quả để bay để nó tụi nó cú nữa chụp được thay cũng là cái thay cũ nữa xa hơn là son rồi lúc trong là cho mà đi nó một được

<mí> thấp thế hơn thấp thế hơn thấp thế hơn thế nào gula cho nến lợn gì té thợ thiếc khe thua ô kinh vì cho khoa ลุลีนอเจกตตามูัวทเชอเทเจเท่มัไทยที่นี่นอตเปเชอร์นไดู้มูเที่ยมูวชัวละกูมูนันหละมูชัวเทชัวนันได้ตเกอนจีเทีอลนนอซื้อเนอรงชีเปชอรดชิจาจ้เนีนอซืเจเปามชตอตีมียนัเจูีตะกัตัวเจอนี่เปเชอตะกมใดัวเออนารงชีจัวเนอ